สนามหญ้ามันเหลืองมันไม่เขียวมันไม่สวยไม่อยากท็อปทรายมีวิธีไหม เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสนามหญ้าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นหญ้าชนิดใดก็ตามญี่ปุ่นนวลน้อยพาสพาลัมไอสนามหญ้าพวกนี้เขามีอายุของเขา ซึ่งปกติแล้วก็จะประมาณ 1 ปี ถ้าเกิดเราปลูกหญ้าใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าหญ้าของเราเนี่ยเขียวสวยรดน้ำชุ่มฉ่ำแต่พอเวลามันนานไป หลังจากที่เราตัดหญ้าดูแลรักษาไปหญ้าของเขาเนี่ยจะเริ่มโตขึ้นสูงขึ้นหนาขึ้น แล้ววันหนึ่งหญ้าเขาก็จะเหลืองไม่สวยแบบสนามหญ้าของผมตรงนี้ ซึ่งมันก็เป็นปกตินะเหมือนคนนั่นแหละ ถ้าเกิดเราแก่ตัวมาเราก็จะไม่หนุ่มสดใสเหมือนตอนที่เป็นเด็ก ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนี่คือหญ้าของผมที่ผมถอนมาจากตรงนี้แหละ เพื่อนๆจะเห็นว่าความยาวของเขาเนี่ยประมาณ 4 นิ้ว ข้างล่างจากตอมาถึงตรงก่อนที่จะข้างบนสุดเนี่ยจะเป็นสีเหลืองสีน้ำตาล ส่วนด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นสีเขียว หลังจากที่เราปลูกหญ้ามาพอประมาณ ไอ้พวกเนี่ยจะค่อยๆโตขึ้น ทุกครั้งที่เราตัดหญ้าข้างบน ข้างบนก็จะแตกใหม่ ก้านก็จะยาวขึ้นต่อไป และวันหนึ่งพอเราตัดไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นสีเหลืองปนเขียวแบบนี้ อาการที่หญ้าเราไม่สวยเนี่ยมีอยู่ 3 ลักษณะใหญ่ๆ 1. ขาดน้ำ 2. ขาดธาตุอาหาร 3. มันแก่เกินไป วิธีแก้ครับอันดับแรกก็ลองให้น้ำดู ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลเราก็ต้องไปวิธีต่อไป มาวิธีต่อไปแล้วถ้าเรายังเติมปุ๋ยแล้วหญ้ายังไม่เขียวอยู่แสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับหญ้าแต่มันเกี่ยวกับอายุของเขา เพราะฉะนั้นทุกๆ ปีเวลาปลายเดือนมกราเข้าเดือนกุมภาก่อนมีนา การ reset ความสูงของสนามหญ้าจึงเป็นสิ่งจำเป็น จากเขียวๆข้างบนนี้นะตัดให้มันสั้นลง เพื่อเวลาเขาแตกยอดใหม่เขาจะได้แตกจากด้านล่าง หลังจากนั้นเราก็ตัดหญ้าอย่างสม่ำเสมอครับให้ความเขียวของเขาอยู่ข้างบน แต่คลิปนี้เราจะไม่ได้เน้นตรงนั้น คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Top Dressing Top Dressing เนี่ยก็คล้ายๆกับการ Top ทรายแต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือปกติแล้วเราจะเอาทรายลงพื้นเพื่อปรับความเรียบ แต่การ Top Dressing เนี่ยเราไม่ได้ต้องการความเรียบขนาดนั้น เราต้องการเติมสารอาหารที่หญ้าเนี่ยในแต่ละปีมันขาดหายไป เพื่อให้หญ้ากลับมาเขียวสวยอีกครั้ง และก็ช่วยให้เราประหยัดปุ๋ยในระยะยาว แถมยังทำให้ดินของเราดีขึ้นด้วยนะ ที่เห็นข้างหลังผมนี้ก็คือสนามหญ้านวลน้อยที่มีความสูงตอนแรก 4-5 นิ้ว แล้วผมตัดลงมาเหลือประมาณ 1 นิ้ว ซึ่งสนามหญ้าตรงนี้ผมก็ได้ตัดมาแล้วประมาณ 3 สัปดาห์ เพื่อนๆจะเห็นความเหลืองของเขานะ ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่หญ้าเขาเนี่ยกำลังพร้อมที่จะเจริญเติบโต เราสามารถตัดสั้นแบบนี้ได้ และใช้เวลาไม่นานหญ้าเขาก็จะเริ่มฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติ สิ่งที่เราสามารถช่วยเขาได้ก็คือ 1 การท็อปทราย 2 ให้น้ำและ 3 คือการ top dressing การ top dressing ของผมผมก็จะเลือกใช้ดินถุงดินพร้อมปลูก และผมก็จะหว่านดินเนี่ยทั่วบริเวณ ซึ่งปริมาณดินเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้สารอาหารเนี่ยมีในดินของเราเยอะ เราก็ควรจะใส่เยอะ แต่ถ้าเกิดพื้นที่ของเราดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะครับ แค่โปรยๆก็พอ ดินที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นดินลักษณะเป็นดินปลูกที่เป็นดินดำลักษณะที่เป็นผงและร่วนซุย มีพวกเศษกาบมะพร้าวหรือว่าเศษต่างๆนี้น้อย แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยจะดีที่สุด วิธีการก็ไม่ยากครับมาลองดูกันเลย ถ้าเพื่อนๆอยากประหยัดแล้วก็ไม่ต้องการใช้ดินเยอะนะครับ เราไม่ต้องเทเป็นจุดก็ได้ เราจับดินอย่างเงี้ยมาลักษณะนี้แล้วเราโปรยอย่างนี้ได้เลยนะ พูดง่ายๆครับการที่เราโยนดินลงไปบนสนามหญ้าแบบเนี้ยพูดง่ายก็คือการใส่ปุ๋ยให้สนามหญ้านั่นแหละแต่เราไม่ได้ใช้เป็นปุ๋ยมูลสัตว์หรือว่าเป็นปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นเราก็จะใช้ดินที่มีธาตุอาหารอยู่แล้วเนี่ยแหละเติมลงไปให้พืชของเราหญ้าเขาก็จะกลับมาเขียวสวยสีเข้มขึ้นแต่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าการกระจายของดินพวกเนี้ยมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร บางจุดก็จะเป็นหนาบางจุดก็บางแล้วก็มีพวกเศษอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเต็มสนามไปเลย แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำแค่นี้แล้วก็เติมน้ำลงไปรดน้ำหญ้าอย่างปกติเนี่ยเราก็สามารถทำได้อยู่แล้วถ้าเราสามารถใช้เครื่องตัดหญ้าแบบรถเข็นนะครับที่สามารถดูดใบไม้เก็บเศษอย่างเงี้ยเก็บพวกนี้ออกไปได้ในภายหลังหรือเราจะค่อยๆกวาดหรือว่าคลาดสิ่งเหล่านี้ออกไปก็ได้จริงๆแล้วการ Top Dressing เนี่ยก็มีอีกหนึ่งวิธีซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องก็คือเราก็จะใช้ดินลักษณะเดิมนี้แหละแต่เราจะใส่เป็นจุดเป็นจุดลงไปในสนามหญ้าเช่นดิน1ถุงก็จะครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 1-2 ตารางเมตรเราจะค่อยๆใส่ดินเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดลงไปบนสนามหญ้าอาจจะเปลืองดินหน่อยแต่ประโยชน์ที่เราจะได้มีถึง2อย่าง 1 เติมสารอาหารให้ดินเราให้ดินเราดีขึ้นร่วนซุยขึ้นมีสารอาหารมากขึ้นและ 2 วิธีนี้จะทำให้สนามหญ้าของเราเนี่ยเรียบขึ้นอาจจะไม่ได้เรียบเท่ากับการท็อปทรายแต่ก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย อุปกรณ์ที่เราควรจะต้องมีนะครับก็คือคราดปรับสนามหญ้าหรือว่าคราดปรับทรายลักษณะเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเราสามารถใช้คราดหรือว่าไม้หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถเกลี่ยพวกนี้ได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ตัวนี้นะชีวิตของเราจะง่ายขึ้นมากและงานจะเสร็จไวขึ้นโดยที่เราไม่เหนื่อยมาก เพื่อนๆสังเกตดูครับหลังจากที่เราคาดดินพวกเนี้ยเสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีจุดที่มันเป็นสีดำบ้างสีขาวบ้าง ลักษณะที่มันเป็นไม่เท่ากันแบบนี้โดยปกติแล้วนะถ้าเกิดตรงไหนมีสีดำเยอะแสดงว่าพื้นของเราตรงนั้นเป็นหลุมแล้วก็พื้นที่ไม่เท่าตัวสีขาวเพราะมันอยู่ต่ำกว่าไอ้พวกดินถุงพวกเนี้ยมันก็จะเติมเต็มในส่วนที่มันไม่ได้เรียบเท่าเพื่อนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการดีแต่ถ้าเกิดเราใช้ทรายครับมันจะเติมเยอะกว่านี้และพื้นที่ของเราจะเรียบกว่านี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับไอ้คราดตัวนี้มันมีประโยชน์มากเวลาดินถุงเนี่ยหลายๆครั้งเวลาเราซื้อดินถุงมาบางทีนะมันจะมีพวกเศษที่มันเป็นแบบเศษกาบมะพร้าวเศษ กิ่งไม้เศษหญ้าเศษอะไรแบบนี้ที่ติดมาอย่างเงี้ยคราดตัวเนี้ยเขาสามารถช่วยเกลี่ยเศษพวกเนี้ยออกจากสนามหญ้าเราได้ ถ้าเกิดเราโปรยดินลงไปแล้วเราต้องมาคอยนั่งเก็บหรือว่าเดินเก็บเศษพวกเนี้ยเราใช้เวลามากเลยนะ แล้วมันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถกรองดินถุงเนี่ยก่อนที่เราจะใส่ลงไปสนามหญ้าได้ เราอาจจะหาตะข่ายมากรองเศษดินพวกนี้ก่อนที่เราจะเอาดินพวกนี้ใส่ลงไปในสนามหญ้าเราแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บ ดินพวกนี้มาก แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยหน่อยตอนกรองเสียเวลา การที่เพื่อนๆเห็นลักษณะที่เป็นการ top dressing ลักษณะแบบนี้อาจจะดูไม่ทั่วถึงกันนะ แต่พื้นที่ปริมาณเนี่ยการ top dressing ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการความเรียบ แค่นี้ก็ถือว่าพอเพียงสำหรับการให้อาหารหญ้าของเราให้มันเติบโตขึ้นมา และเราสามารถทำ top dressing เนี่ยได้บ่อยได้ทั้งปีนะครับทำตอนไหนก็ได้ แต่ช่วงเนี้ยจะเป็นเวลาที่ดีที่สุด เพราะว่าเราจะได้ตัดหญ้าออกไป เราจะได้เห็นพื้นที่ว่าตรงนั้นมันเป็นหลุมตรงนี้มันเป็นแอ่ง ถ้าเกิดเราอยากท็อปทรายเราสามารถท็อปทรายได้เลย ถ้าเกิดไม่ต้องการท็อปทรายอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูนะสองฝั่ง ฝั่งแรกก็คือฝั่งที่เราใส่ top dressing แบบบางๆนะครับ โปรยบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากัน เราจะเห็นว่าพื้นหญ้าตรงนี้จะมีจุดสีดำแค่บางจุด แต่ว่าผงของเขาเนี่ยก็กระจายไปทั่วนั่นแหละ แต่สารอาหารเนี่ยที่ให้ไปอาจจะไม่ได้อยู่ดินนานเท่ากับจุดที่มันเป็นสีดำๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่เราใส่ดินถุงดินเข้าไปเยอะพอสมควร เพื่อให้การกระจายของดินเนี่ยให้มันเท่าเทียมกันเกือบทั้งหมดนะครับ แบบนี้เราก็จะเห็นมันสีดำดำมากกว่าทางนู้นเยอะเลย ซึ่งปริมาณตรงนั้นก็ใส่เสร็จแล้วนะ ตรงนี้ก็ใส่เสร็จแล้ว จริงๆแล้วครับเวลาเรา top dressing สิ่งที่เราต้องการก็คือลักษณะที่มันเป็นแบบนี้ แบบสีดำแบบนี้สารอาหารจะได้อยู่ในดินของเราได้นานๆ พวกรากพืชนะครับ เขาจะได้เจริญเติบโตหาสารอาหารกินได้ง่าย แล้วถ้าเกิดดินถุงของเพื่อนได้เป็นดินที่ดี ส่วนมากบริษัทที่ทำดินถุงเนี่ยเขาก็จะเติมพวกฮิวมิกลงไปในดิน ดินของเราก็จะได้สารฮิวมิกแล้วก็จะลงไปข้างล่างแล้วก็ช่วยทำให้ดินเก่าของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อนๆสังเกตดูครับนี่คือดินเดิมนะครับ ดินเดิมของผมที่ไม่ได้ทำอะไรเลยก่อนหน้านี้ ดินลักษณะแบบเนี้ยก็คือดินเหนียวนะ เพื่อนๆเห็นมันแห้งๆแบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่ได้โดนรดน้ำและมันแห้งอยู่ แต่ถ้าเกิดพอมันโดนน้ำเข้าไปปั๊บดินลักษณะแบบนี้จะเหนียวแน่นจับกันเป็นก้อน ถ้าเกิดเราเจาะดินตรงในบริเวณนี้นะเราขุดไม่เข้านะครับ เนี่ยไอ้ผมมีไอ้พวกแหลมๆเนี้ยถ้าเกิดจิ้มลงไปเนี่ยมันจะจิ้มได้ไม่ลึก เพราะว่าดินของเราข้างล่างมันแข็งมาก การที่เราเติมดินที่มีคุณภาพดีพวกฮิวมิกพวกอะไรลงไปในดินลักษณะแบบเนี้ยมันก็จะทำให้รากของพืชเราอะหรือว่ารากของหญ้าเราเดินได้ดีกว่าลักษณะดินที่ไม่มีการดูแลลักษณะแบบนี้ อันดับต่อไปนะครับเราก็จะให้น้ำสนามหญ้าให้มันเพียงพอคำว่าเพียงพอในที่นี้หลังจากที่เรา top dressing แบบนี้เราก็ต้องการให้พวกดินดำที่เราใส่ลงไปเนี่ยละลายแล้วก็ให้มันเป็นหน้าเดียวกันให้มันทั่วเพราะฉะนั้นการให้น้ำตรงนี้อาจจะให้เยอะหน่อยเราสังเกตดูว่าดินเนี่ยเขาไหลไปทิศทางกระจายหรือยังวันนี้ผมก็จะให้น้ำโดยการใช้เป็นสายยางรดน้ำนะครับเพราะว่าผมจะได้ให้น้ำในปริมาณที่มากแล้วก็เราสามารถกำหนดจุดได้ว่าเราจะให้จุดไหนมากจุดไหนน้อยสายยางเนี่ยก็จะตอบโจทย์ดีที่สุด เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าน้ำที่เราให้มาจากฝั่งทางนู้นอ่ะมันไหลออกตามพื้นคอนกรีตไหลทิ้งหมดเลย อันนี้ก็คือเวลาที่เรามีฝนตกหนัก นะครับอย่างบ้านเราเมืองไทยเนี่ยฝนตกหนักบางครั้งนะครับพอพื้นของเราอ่ะมันเป็น slope มันไม่ได้ระดับอย่างเงี้ยน้ำที่ไหลมาจากข้างบนทำเหมือนตรงนั้นที่ผมเปิดทิ้งไว้อ่ะ มันก็จะไหลมาจากข้างบนแล้วก็ไหลชะล้างพวกดินบางทีการที่ดินเราไม่แน่นตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะเซาะให้เป็นร่องน้ำเป็นแอ่งน้ำทำให้สนามหญ้าของเราไม่เรียบเพราะฉะนั้นที่ผมใส่ดินไอ้พวกเนี้ยให้ดูเป็นการ top dressing แบบเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนแรกตรงเนี้ยจะมีดินที่หนาหลังจากที่เราลดน้ำไป พวกน้ำมันก็จะพาพวกดินพวกเป็นเศษเล็กๆเนี่ยลอยไปเต็มทั่วสนามทำให้สนามเราเนี่ยได้รับแร่ธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์ทั้งหมดเลย แต่เราต้องระวังอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกครับเราต้องระวังเรื่องการชะล้างของน้ำและดิน ซึ่งขั้นตอนวิธีการปฏิบัติตรงนี้ก็ทำได้ 2 วิธีนะ 1. เราสามารถใส่พวกดินพวกนี้อัดลงไปอีกให้หนากว่านี้ แล้วก็ปรับระดับให้มันเท่ากัน และอีกวิธีหนึ่งก็คือการท็อปทรายตรงนี้แหละครับท็อปทรายถึงมีความจำเป็นต่อสนามหญ้าของเรา
จริงๆแล้วการ top dressing เนี่ยเราสามารถทำได้ตลอดเวลาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าแล้งหน้าอะไรก็ตามเราสามารถทำได้ โดยการที่เราใช้ดินไม่ต้องใช้ปริมาณที่มันมาก ค่อยๆโปรยลงไปเพื่อเติมสารอาหารลงไปให้กับหญ้าของเรา ทีนี้ถามว่าการ top dressing กับ top ทรายมันต่างกันยังไง ก็คือการ top ทรายเนี่ยเราต้องการปรับสนามหญ้าให้มันเรียบ ส่วนการ top dressing เนี่ยคือการเติมสารอาหารและสามารถปรับเรียบได้ แต่อาจจะไม่เรียบเท่า top ทราย หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จนะครับหญ้าของเราเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาเขียวขึ้นภายใน 2-3 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับว่าหญ้าเดิมและดินและน้ำบริเวณนั้นเป็นยังไง บางคนอาจจะต้องรอผลอาจจะประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งถึงจะเห็นผล แต่สนามตรงนี้นะปีที่แล้วผมก็ทำลักษณะเดียวกัน ซึ่งมันก็กลับมาเขียวเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหญ้าของเราครับไม่ตายเพื่อนๆคนไหนใจร้อนอดใจร้อนนิดนึงเดี๋ยวเขากลับมาสวยแน่นอน วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆนะครับที่ติดตามช่อง Mod Mows อย่างเสมอมาใครยังไม่ได้กด subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมาสาธิตวิธีการท็อปทรายสนามหญ้าที่มันยาวลักษณะแบบนี้นะครับจากคลิปเดิมที่ผมท็อปทรายสนามหน้าบ้านซึ่งเป็นสนามหญ้านวลน้อยที่สั้นประมาณ1เซนติเมตรแต่ตรงนี้นะตอนแรกเนี่ย 4-5 นิ้วเราตัดลงมาเหลืออยู่ 2 นิ้ว เพราะฉะนั้นตอหญ้าเดิมครับเขาจะสูงประมาณ 2 นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าท็อปทรายตอหญ้าเดิมที่มีความสูงขนาดเนี้ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง ผมมดและนี่คือช่อง Mod Mows จากภูกระดึงจังหวัดเลยครับ